สวัสดีเพื่อนๆชาวไลน์แมนนะวันนี้ผมจะมีทริคเล็กๆน้อยๆที่จะทำให้เครื่อง Oppo หรือ Realme นะสองรุ่นนี้ที่ผมรู้นะครับ ไอ้สองตัวนี้ที่ผมรู้นะเพราะว่ามันเป็น ตระกูลเดียวกันนะฮะ Realme ก็เป็น เครือของ Oppo นี่นะฮะ พวกนี้จะทำให้ CPU แรงขึ้นโดยเครื่องเดิมๆนะฮะ ทำยังไงไปดูกันนะบางคนรู้แล้วแต่ว่าบางคนก็ ยังไม่รู้นะครับ มีทริคเล็กๆน้อยๆจะช่วยให้กดงานได้งานจะเด้งให้เร็วขึ้นนะ นี่ผมจะมี device info นะครับผม ลองสังเกตดูนะฮะ CPU เราจะมีหัวอ่านอยู่8หัวนะดูความเร็วของเขาจะไม่ค่อยเสถียรแล้วก็จะมาค้างอยู่500อยู่ประมาณ500ข้างล่างก็อยู่700กว่าๆแล้วเขาก็จะค้างอยู่ประมาณเนี้ยแต่เครื่อง Realme กับ Oppo นี่มันจะดันตัวมันเองได้โดยไม่ต้องไปรูทเครื่องไปโมเครื่องอะไรทั้งนั้นนะครับผม เดี๋ยวจะ ทริคให้ดูง่ายๆเลยครับ นะครับ อันนี้ก็จะอยู่เนี่ยประมาณ จะดันได้ประมาณ3เท่าฮะ500 1,900 2ข้างล่าง4หัวล่างก็จะอยู่แต่ถ้าให้เสถียรก็500 700อยู่ประมาณนั้น มาดูนะฮะเข้าไปตรงข้างบนนะฮะเมนูข้างบน ตรงโหมดพลังงานรูปแบตเตอรี่นะครับผมกดแช่นะครับ กดแช่ไปเลยเขาจะขึ้นโหมดประหยัดพลังงานมานะแล้วหาคำว่าโหมดประสิทธิภาพนะครับกดเข้าไปเปิดโหมดประสิทธิภาพได้เลยนะครับ ปรับเข้าให้แล้วก็เปิดนะครับผม แล้วกลับไปดูตรง Device Info นะครับดูนะครับดูความ สีหัวบนสังเกตนะครับจาก500ขึ้นเป็น 1,500 แล้วเขาก็จะ เสถียรอยู่ประมาณเนี้ย หัวล่างน่าจะอยู่สี่หัวล่างน่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,600 มันก็ จะอยู่ประมาณนี้ไม่ต่ำกว่านี้แล้วจะมีดีดขึ้นบ้างแต่ก็จะไม่ดีดลงมันจะกินแบตนิดหน่อยแต่ก็ผมว่า จะเห็นงานเร็วขึ้นเร็วขึ้นแน่นอนครับผม จาก500เป็น 1,500 ก็3เท่าตัวนะฮะ ลองไปทำกันดูนะฮะ Realme กับ Oppo จะใช้หลักการเดียวกัน เมนูจะแตก